เราก็มาเริ่มนะคะในส่วนของบทที่ 1 ตอนที่ 3 บทที่ 1 ตอนที่ 3 นะคะ เรื่องของ ระบบสารสนเทศทางธุรกิจ ในการวิเคราะห์ระบบ นักวิเคราะห์ระบบจะต้องทำความเข้าใจเป็นอย่างดีกับระบบสารสนเทศของการธุรกิจนั้นๆ เช่น ความต้องการของระบบการเช่าซีดีเพลงบนเว็บไซต์ จะมีความแตกต่างกับระบบโรงแรมในเครือหรือระบบโรงงานต่อรถบรรทุกเป็นอย่างมาก ดังนั้นในการวิเคราะห์ลักษณะเค้าโครงธุรกิจ นักวิเคราะห์ระบบจะต้องสำรวจข้อมูลทั้งสินค้าและบริการของบริษัท รวมความสามารถที่จะใช้อินพุตอินเทอร์เน็ตใน ธุรกิจ ความสัมพันธ์ระหว่างระบบสารสนเทศ ขอบเขตระบบงาน ความต้องการพิเศษ ขนาดขององค์กร และแผนระยะยาวที่ระบุถึงความก้าวหน้าขององค์กรในอนาคต การจำแนกประเภทของธุรกิจ แต่เดิมการจำแนกประเภทของ บริษัทออกเป็นประเภทขายผลิตภัณฑ์ Production Oriented และประเภทขายบริการ Service Oriented ปัจจุบันมีธุรกิจอีกประเภทหนึ่งคือกิจการที่ต้องพึ่งพาอินเทอร์เน็ต Internet Dependent Firm ประเภทขายผลิตภัณฑ์ ได้แก่บริษัทที่ผลิตและจำหน่ายสินค้าเป็นหลัก เช่น การผลิตและจำหน่ายไมโครชิปของ Motorola Intel Compaq ประเภทการขายบริการส่วนใหญ่จะเน้นข้อมูลสารสนเทศหรือการบริการ บริษัทอื่นเป็นผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เช่น AT&T บางบริษัทอาจจะรวมหลายประเภทเข้าไว้ด้วยกัน เช่น IBM จากผลการดำเนินงานในช่วงปีที่ผ่านมา รายได้มากกว่าร้อยละ 58 มาจากการขายซอฟต์แวร์ การให้บริการ และการบำรุงรักษา ส่วนร้อยละ 42 มาจากขายฮาร์ดแวร์ ธุรกิจประเภทใหม่ที่เกิดขึ้นคือ กิจการที่ต้องพึ่งพาอินเทอร์เน็ต หรือที่เรียกว่าธุรกิจ .com ซึ่งแตกต่างจากบริษัทประเภทดั้งเดิมที่เรียกว่าก่ออิฐถือปูน เพราะไม่ต้องมีการลงทุนการจัดตั้งห้างร้านแสดงสินค้า ในช่วงปีที่ผ่านมาบริษัทบนอินเทอร์เน็ตมีอัตราการเติบโตและมียอดราคาหุ้นที่พุ่งสูงขึ้นเป็นอย่างมาก อาทิเช่น Amazon.com หรือ eTrade.com การเติบโตของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หนึ่งในการเติบโตที่เคียงคู่ไปกับธุรกิจประเภทใหม่นี้คือ พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ อีคอมเมิร์ซ หรือ Internet Commerce I-commerce ทั้งในลักษณะของผู้ขายกับผู้ซื้อ Business to Customer B2C และผู้ขายกับผู้ขาย Business to Business หรือ B2B เมื่อเกิดความต้องการระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น ย่อมมีความต้องการผู้พัฒนาระบบหรือนักวิเคราะห์ระบบมากขึ้นเป็นลำดับ ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีทำให้เกิดการขยายตัวของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำให้ รูปแบบในการดำเนินธุรกิจแบบเก่าๆเปลี่ยนไป จากเดิมลูกค้าต้องเดินทางไปยังบริษัทห้างร้านเพื่อเลือกซื้อสินค้า ปัจจุบันลูกค้าสามารถเลือกสั่งซื้อสินค้าได้ทางอินเทอร์เน็ต รูปแบบวิธีการดำเนินธุรกิจจึงเปลี่ยนไป ทั้งในด้านการตลาด การโฆษณาประชาสัมพันธ์ และการประเมินผลกำไร ความสำเร็จด้านการตลาดบนเว็บจะขึ้นอยู่กับการสร้างรูปแบบ เว็บเพจที่สวยงามเพื่อดึงดูดลูกค้า ประกอบกับความน่าเชื่อถือ ความสมบูรณ์ และความปลอดภัย บริษัทจำนวนมากว่าจ้างนักวิเคราะห์ระบบเพื่อพัฒนาจัดทำแบบจำลองการดำเนินธุรกิจทางอินเทอร์เน็ต จึงนับว่าเป็นโอกาสที่ดีของนักวิเคราะห์ระบบ เพราะมีบริษัทเป็นจำนวนมากที่เตรียมพร้อมที่จะกระโจนเข้าสู่สมรภูมิเป็นคลื่นลูกต่อไปที่เข้ามาแข่งขันเพื่อการดำเนินธุรกิจ สิ่งที่ควรคำนึงในการวิเคราะห์ระบบ สิ่งที่ควรคำนึงถึงการวิเคราะห์ระบบ นอกจากนักวิเคราะห์ระบบจะต้องศึกษาระบบสารสนเทศขององค์กร โดยศึกษาการดำเนินธุรกิจและสิ่งที่ช่วยในการดำเนินธุรกิจอย่างละเอียดแล้ว ควรพยายามให้ครอบคลุมคำถามเหล่านี้ด้วย ได้แก่ 1. ระบบงานนี้มีผลกระทบกับระบบอื่นหรือไม่ จะเห็นในภาพ แสดงให้เห็นถึงระบบธุรกิจของบริษัทขนาดใหญ่ ที่มีระบบงานเกี่ยวเนื่องกันหลายระบบ โดยมีลูกศรแสดงการส่งผ่านของกระแสข้อมูลในแต่ละระบบ ซึ่งหากระบบใดมีปัญหาก็จะส่งผลกระทบให้กับระบบอื่นๆไปด้วย ดังนั้นความถูกต้องน่าเชื่อถือได้ของการต่อเชื่อมในแต่ละระบบจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ระบบสารสนเทศของบริษัทหนึ่ง อาจนำไปเกี่ยวข้องกับระบบสารสนเทศอีกบริษัทหนึ่งได้ เช่น เมื่อบริษัทหนึ่งจ่ายเงินค่าสินค้า ซึ่งเป็นระบบบัญชีเจ้าหนี้ จะกลายเป็นระบบบัญชีลูกหนี้ของอีกบริษัทหนึ่งได้ ซึ่งเรียกว่าการแลกเปลี่ยนข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Data Interchange หรือ EDI เป็นการเชื่อมโยงถ่ายข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์กับคอมพิวเตอร์ของแต่ละบริษัท มักใช้กับระบบจัดซื้อกับระบบการชำระเงินค่าสินค้าของสองบริษัท ซึ่งจะช่วยในด้านการวางแผนการผลิต การปรับปรุงระดับสินค้าคงคลัง หรือเพื่อช่วยในการตระเตรียมวัตถุดิบของบริษัทหนึ่ง โดยใช้ข้อมูลแผนการสั่งซื้อของอีกบริษัทหนึ่งเป็นต้น 2. ระบบงานนี้มีขอบเขตระบบงานขนาดไหน ขอบเขตระบบงานจะกำหนดจากการสิ้นสุดของระบบหนึ่งกับการเริ่มต้นของอีกระบบหนึ่ง ซึ่งบางครั้งอาจเป็นการยากที่จะกำหนดขอบเขตได้อย่างแน่ชัด เช่น เมื่อลูกค้าชำระค่าสินค้าผ่านเข้าระบบบัญชีลูกหนี้นั้น จะต้องเกี่ยวเนื่องไปถึงระบบงานการเงินด้วย เป็นต้น 3. ระบบงานนี้มีความต้องการเฉพาะพิเศษอื่นอย่างไร ในบริษัทขนาดใหญ่มักมีความต้องการข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการเฉพาะแตกต่างออกไปเป็นพิเศษ 4. ขนาดและความเติบโตของธุรกิจในอนาคตเป็นอย่างไร ถึงแม้ว่าบริษัทที่ดำเนินธุรกิจประเภทเดียวกัน แต่มีขนาดของบริษัทที่แตกต่างกัน ย่อมจะมีความต้องการของระบบงานที่แตกต่างกันออกไป โดยลองเปรียบเทียบงานของธนาคารขนาดเล็กที่มีสาขาภายในประเทศ 2-3 สาขา กับธนาคารขนาดใหญ่ที่มีสาขามากมายในโลก เดี๋ยวขอจบส่วนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ